สวัสดีครับคพช.เล่าสู่กันฟัง by krutoto วันนี้นะครับ ก็จะมา สรุปใจความสำคัญเรื่องของพรบคุ้มครองเด็ก 2546 ให้ฟังกันนะครับ ฉบับแบบย่อๆเลยนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจอ่านเนาะอันนี้เนื้อๆนะครับผม จากประสบการณ์ก็ไม่น่าจะออกไปเกินกว่านี้หรอกมันออกอยู่นิดเดียวนะครับอ่ะ มาดูนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ให้มีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กระดับชาตินะครับ ก็คือให้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานกรรมการนะครับซึ่งคณะกรรมการชุดนี้จะมีอยู่ 25 คนนะครับผม ทีนี้มันจะมีประเด็นอยู่ที่ว่าเขาอาจจะถามว่าใครที่ เขาเรียกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ไม่ใช่ผู้รักษาการตามพรบคุ้มครองเด็ก นะครับก็จะมีอยู่ หลายรัฐมนตรีมากที่เกี่ยวข้องนะครับมีเป็น10นะครับอันนี้ให้ไปดูรายละเอียดอีกทีนึง นะครับต้องใช้เทคนิคการจำ เนาะแต่ที่แน่ๆก็คือประธานก็คือเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานนะครับ ต่อไป เด็กคำว่าเด็กคืออะไรคำว่าเด็กก็คือคนที่อายุต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์แต่ไม่ได้นับคนที่ สมรส แล้วนะครับถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วนะคนที่สมรสนะครับต่อไปเด็กเร่ร่อนนะครับ เด็กเร่ร่อนก็คือคนที่ ไม่มี บิดามารดาหรือว่า มีแต่ว่า ไม่ได้บิดามารดาไม่ได้เลี้ยงดู นะครับจนเป็นเหตุให้ไปเร่ร่อนไปที่ต่างๆนานาแล้วก็เกิดอันตรายต่อเด็กเอง นะครับผมต่อไปเด็กกำพร้า เด็กกำพร้าก็คือคนเด็กที่ พูดง่ายๆว่าบิดามารดาเสียชีวิต นะครับผมหรือว่า เด็กที่ไม่ปรากฏบิดามารดาหาพ่อหาแม่ไม่เจอเขาเรียกเด็กกำพร้าอันนี้น่าจะรู้กันดี นะครับ หรือว่าหาไม่เจอสืบเสาะหาบิดามารดาไม่ได้นะครับต่อไปเด็กที่อยู่ในความยากลำบาก นะครับจะไปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานชีวิตประจำวัน เป็นศัพท์ง่ายๆนะครับ เด็กที่อยู่ในความยากลำบากชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ายากลำบากนะครับก็คือเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่หย่าร้างถูกคุมขังหรือแยกกันอยู่ นะครับ ตรงนี้ควรจำหรือว่ารับภาระหน้าที่เกินกว่าวัย รับภาระหน้าที่ครอบครัวเกินกว่าวัยนะครับในสังคมปัจจุบันนี้มีเด็กจำพวกนี้อยู่เยอะมาก นะครับเห็นตามข่าวหนังสือพิมพ์เยอะแยะเลี้ยงดูบิดามารดาที่อาจจะ เลี้ยงดูปู่ย่าตายายเพราะบิดามารดาหย่าร้างกันนะครับ ทำงานหนักเกินกว่าวัยตัวเองนั่นแหละนะครับ ต่อไปคนพิการคือใครหรือเด็กพิการนะครับ ขอโทษทีนะครับเด็กมีคำว่าเด็กนะครับเด็กพิการก็คือ เด็กที่มีความบกพร่องด้านร่างกายสมองสติปัญญาหรือจิตใจนะครับไม่ว่าจะพบตอนไหนก็ตามถือว่าเป็น เด็กพิการนะครับต่อไปเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดนะครับ ก็คือเด็กที่มีพฤติกรรมที่ไม่สมควร นะครับอาจจะไปอยู่ในที่ที่ไม่สมควรแล้วโดนชักจูงเงี้ยนะครับก็ถือมีความเสี่ยงต่อการกระทำความผิด ทีนี้เรื่องของนักเรียนกับนักศึกษาบ้างนะครับ หลายคนยังใช้ผิดอยู่นักเรียนกับนักศึกษา สรุปง่ายๆนะครับนักเรียนก็คือคนที่เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจนถึงปวชหรือม.6 ส่วนนักศึกษาก็คือคนที่เรียนอยู่ในระดับอุดมศึกษานะครับตั้งแต่ปวสถึงระดับปริญญา เนาะอันนี้เข้าใจง่ายๆนะครับ ต่อไปอีกอันหนึ่งครอบครัวอุปถัมภ์คืออะไรครอบครัวอุปถัมภ์ก็คือ บุคคลที่รับเด็กมาดูแลเหมือนลูกของตัวเองนะครับเขาเรียกครอบครัวอุปถัมภ์ ต่อไป การเลี้ยงดูโดยมิชอบคืออะไรนะครับการเลี้ยงดูโดยมิชอบก็คือ การไม่ให้การอุปการะเลี้ยงดูหรือว่าไม่อบรมสั่งสอนหรือพัฒนาเด็กตามมาตรฐานขั้นต่ำที่กำหนดไว้ในกฎของกระทรวงนะครับจนก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจเด็กพูดง่ายๆว่า มีบุตรมีคนเอามามีลูกแล้วไม่เลี้ยงดู ไม่อบรมสั่งสอน นะครับ ต่อไป อันนี้เป็นสถานรับเลี้ยงเด็กนะครับสถานรับเลี้ยงเด็กคืออะไร คือสถานที่รับเลี้ยงและพัฒนาเด็กที่อายุไม่เกิน6ปีจำนวนตั้งแต่6คนขึ้นไปนะครับ ท่องไว้ด้วย ไม่เกิน6ปี6คนขึ้นไปอันนี้เขาเรียกว่าสถานรับเลี้ยงเด็กนะครับส่วนสถานสงเคราะห์คืออะไรก็คือสถานที่ที่อุปการะเลี้ยงดูนะครับ เลี้ยงดู เด็กที่มีจำนวนตั้งแต่6คนขึ้นไปนะครับอันนี้ไม่ได้ระบุถึงอายุนะครับ ทีนี้มาดูโทษบ้างสุดท้ายแล้วนะครับรวดเร็วทันใจมาก นะครับผมว่าโทษเนี่ยน่าจะมีการออกข้อสอบบ้างแหละ นะครับ มันมีวิธีการจำก็คือ จะบอกตัวเลขก่อนนะมีตัวเลขอยู่2ตัวก็คือ ตัวเลขแรกก็คือจะเป็นเดือน ในการจำคุกตัวเลขหลังก็จะเป็น จำนวนเงินที่ปรับนะครับโทษทุกอย่างของพรบนี้คือทั้งจำทั้งปรับ นะครับเหมือนกันหมด มาดูโทษแรกนะครับ11 11 คืออะไร 11 คือการขัดขวางเจ้าหน้าที่ไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่ นะครับที่เกี่ยวกับการคุ้มครอง สวัสดิภาพของเด็กนะครับจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ไม่มีปีนะครับพรบนี้ไม่มีจำคุก ไม่เกิน1ปีนะ มีแค่เดือนเท่านั้นนะครับอันนี้11นะครับขัดขวางนี่11 1เดือน 10,000 นะครับต่อไป ผู้ที่บังคับ ขู่เข็นชักจูงส่งเสริมให้เด็กทำสิ่งที่ไม่สมควร ไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามนะครับอันนี้33นะครับจำคุกไม่เกิน3เดือนปรับไม่เกิน 30,000 บาท นะครับท่องไว้ด้วย33นะครับ มาดูกระเถิบขึ้นมาอีก33เหมือนกันนะครับก็คือ เด็กนักเรียน นักศึกษาจะต้องประพฤติตามกฎของสถานศึกษานะครับใครที่ไปยุยงส่งเสริมให้ประพฤติไม่ถูกต้องหรือฝ่าฝืนเนี่ยอันนี้โทษ33นะครับ ปรับไม่เกิน จำคุกไม่เกิน3เดือนปรับไม่เกิน 30,000 บาท นะครับ ต่อไป นะครับเพิ่มโทษขึ้นมาอีก คนที่โฆษณาหรือว่าเผยแพร่ทางสื่อมวลชนที่ทำให้ เด็กนั้นนะครับเสียหายไม่ว่าจะเป็นทาง เสียหายทางร่างกายหรือจิตใจหรือว่าอะไรก็ช่างนะครับหรือแสวงหาผลประโยชน์ เดี๋ยวนี้มีเยอะนะครับออกสื่อเยอะเหลือเกินเด็กพูดได้ง่ายว่าไปออกสื่ออันที่มันไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้จำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือว่า66นะครับจำไว้ด้วยนะครับออกสื่อนี่66นะครับ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับห้ามเจ้าของกิจการผู้ปฏิบัติงานในสถานรับเลี้ยงเด็ก ทำร้ายร่างกายจิตใจกักขังทอดทิ้งนะครับทำร้ายร่างกายเนี่ยก็คือ66เหมือนกันนะครับจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 60,000 บาท นะครับผมยังไงก็ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมีเพิ่มเติมนะครับก็คือเป็นประเภทของ เด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพนะครับมีอยู่3ประเภทด้วยกัน นะครับ อันนี้ น่าจะออกข้อสอบอยู่นะครับผมว่าแล้วก็เรื่องโทษนี่ผมว่า ก็ต้องควรจะออกนะ จากประสบการณ์แล้วก็ได้เจอบ้างนะครับเรื่องโทษแล้วก็ไปท่องไว้นะครับมีอยู่3สเต็ปเองเนาะ11 33แล้วก็66นะครับตามที่ได้บอกไปแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็มี อีกอันนึงก็คือ เด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์นะครับมี8ประเภทด้วยกันนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ ในส่วนแรกได้บอกไว้ว่า คนที่เป็น ประธานเนาะ ประธานคุ้มครองเด็กก็คือ ใครครับจำได้ไหมเอ่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับยังคงจำได้อยู่แต่ถ้าหน่วยย่อยลงมาที่เป็นของจังหวัด นะครับที่เป็นของจังหวัดประธาน คณะกรรมการคุ้มครองของจังหวัดเนี่ยก็คือผู้ว่านะครับ ให้จำไว้อย่างนี้ นะครับก็คือผู้ว่านั่นเองนะครับทีนี้อีกข้อหนึ่ง ทิ้งท้ายนะครับ ทิ้งท้ายไว้อันนี้เสริมเข้ามาในตัว วิดีโอที่ให้นะครับไม่มีก็คือ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับจำเป็นที่จะต้อง มี สตรีอยู่ด้วยนะครับไม่น้อยกว่า1ใน3ของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามช่องคพช.เล่าสู่กันฟังนะครับ YouTube Channel นะครับ krutoto 4U นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ หยุดหยุดหยุด